ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ ไรวันนี้เราก็อยู่ช่อง FreeZing Channel และ คลิปในวันนี้เราจะมาทำการเล่นตัวของโบรกี้ได้เองนะซึ่งก็จะเป็นการใช้บัตรอาเวลลอยซึ่งทำไมผมถึงเล่นไอตัวโบกี้นั้นเองนะก็เพราะว่า มันเป็นสีดำอยู่แล้วล่ะแล้วมันก็ดูทรงจะแค่ทาง นิกาได้นะแล้วก็จากส่วนตัวที่ผมเล่นนิกามา ก็โดยตัวนี้สับขวานทีหน้าเกือบขาด ก็ไหนๆก็มีบัตรอัพเวล103ใบแล้วก็เลยจะมาเล่นให้ดูแล้วกันนะว่ามันเป็นยังไงบ้างนะโอเคเรามาดูแบบ เรียกว่าไฮไลท์นะอันนี้ skill หนึ่ง ไม่สนลด damage นี้ก็เรียกว่าดีอยู่แล้วเพราะว่าตัวของลูฟี่เนี่ยมันเป็นตัวที่เน้นลด damage เยอะนะ แต่ที่ไฮไลท์กว่านั้นก็คือ skill ที่2นั่นเองนะคุณดูสร้างความเสียหายเกตเตอร์นะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 200% ไม่ใช่น้อยๆแล้วเผลอๆ skill เนี่ยมันแรงกว่า skill หนึ่งของโบกี้อีกนะ ถ้าแบบสับนิกาทีเนี่ยโอ้โห เลือดมีหายเกินครึ่งหลอดแน่นอนส่วน passive อีกอย่างหนึ่งที่จะทำให้มันแรง แบบแรงสุดๆเลยก็คือ passive ตอน5ดาวนะ อันแรกเลย เมื่อโจมตีศัตรูที่กำลังชิงสมบัติจะสร้างความเสียหายเพิ่มขึ้น 50% รวมกับไอ้ skill 2เนี่ยที่ตีเกตเตอร์แรงขึ้น 200% สมมติว่าถ้านิกะกำลังดึงธงอยู่แล้วเราแบบสับขวานอัดหน้ามันเนี่ย เราจะตีมันแรงขึ้น 250% เลยนะคือเยอะมากโอเคก็ไฮไลท์ตัวของโบกี้จะแบบ เล่นใน meta นี้นะคิดว่ามีเท่านี้นะ โอเคแล้วก็เหรียญที่ผมใส่ก็เป็นเหรียญของไม่เป็นเซตนี้นะแต่ว่าออฟที่ผมจะใส่จะเป็นใส่พลังโจมตี 70% แล้วก็พลังป้องกันอีก 70% เพราะว่าตัวของนิกามันเป็น skill ที่ ไม่สนลด damage นั่นหมายความว่ามันยังตีเข้าพลังป้องกันได้อยู่นั่นเองนะมันจะมี passive ที่เพิ่มพลังป้องกันตัวเองด้วยนะลดพลังชีวิตสูงสุดตัวลง 50% ของความเสียหายที่สร้างขึ้น และพลังป้องกันเพิ่มขึ้น 20% เมื่อโจมตีศัตรูด้วย skill เพิ่มขึ้นถึง 70% เลยนะเมื่อเราโจมตีศัตรูด้วย skill ก็ มีเป็นประมาณนี้นะตัวของโบกี้ไปดูที่ sup ก็เป็น sup ดำล้วนนะนี่เล่นขั้วดอลลี่เลยแต่ว่าคลิปนี้เราจะเน้น เล่นเป็นตัวของโบกี้เป็นหลักนั่นเองนะ sup ก็155นะ นี่เลยแท็กที่เราไป Attacker โซออนโลกใหม่แท็กเนี้ยนึกอะไรไม่ออกใส่แท็กนี้ไปก่อนแต่ยิ่งเป็นสีดำด้วยเนี่ยยังไงมันก็ได้ใช้โซออนแบบเยอะๆอยู่แล้วนะ เนี่ย แล้วก็สร้างความเสียเปรียบโอเคก็ หวังว่าใน3เกมนี้ เราจะเจอนิกะ มากกว่าคิซารุนะโอเคไปดูกันเลย โอ้โหเราไม่ทันอะไร เราเจอคิซารุ3ตัวเราเจอนิกะ2ตัววัยรุ่นคืออะไรก็ฮัลโหล มา อะไรวะเนี่ย ทีมเราพลัง 191,000นะสำหรับเกมที่1มีอาคาคิซารุเราบูกี้แล้วก็นิกะนะพลังก็200,000เลยว่ะเยอะจัดนี่มีนิกะ2ตัว มีซันจิแล้วก็ ต่ออะไรนะคิซารุโอ้โห เกมนี้เราเจอคิซารุ3ตัว เจอนิกะ2ตัวอะไรวะปกตินี่เล่นทีแบบ เจอนิกะ3ตัว4ตัวตลอดเลยนะ อันนี้คืออะไรวะ เพื่อนนิกะโอเคเราจะเล่นตามสูตรนะ ถ้าเล่นตามสูตรโอเคเขา น่าจะไปตรงบ้านเขา แล้วมาดึงธง2เฮ้ย นิกะฝั่งมาธงบ้านเรานี่หว่าโอเคเราตั้งชาร์จ ขอชาร์จเน้นๆเน้นๆหวดไปแล้ว หวดไม่ทันอุ้ย นี่ไง นี่ไงเราแบบตัวแพ้ทางคิซารุเลยไงโอ้โห โอเคต้องรอเกิดมาอีกทีนึงนะเฮ้ย นิกะ แนวนิกะเขาห้าวไง มาจะเล่นหน้าบ้านอะไรเรายังไงเนี่ยดูเดี๋ยวเราให้ดู damage skill 2นะ เนี่ยเรา โอเค perfect guard ได้แล้วสับไปมัน perfect guard ได้แค่เวลาเราตั้งชาร์จมาเราหวดไป20,000 <laughs> อันนี้ใส่ลูกนะ โอ้ โดนคิซารุอีกแล้วโดนคิซารุอีกแล้วอะไรวะ แล้วตอนนี้นิกายฝั่งเขาเหลือตัวเดียวแล้ว เราก็ไม่ยอมไงเราจะเล่นโบกี้ให้ได้ ซึ่งแต้มน้อยอยู่แล้ว <laughs> ไม่ต้องห่วงเล่นแบบนี้ แต่ไม่เป็นไรเพื่อคอนเทนต์ เราคิดซูเขา2ตัว เอาไงดีวะ โอ้โหแล้วมันกำลังมา อันนี้การเราก็เอาให้อยู่ นี่การเราเฮ้ยรุจิ ยังไง perfect guard ของไม่โดนรุจิ ตั้งชาร์จมาก่อนแล้วเราหวดแบบ โดนคิซารุตัวที่3แล้วนะ ตายตัวที่3แล้วนะ โอเคไม่ไหวแล้วต้องเอาดอลลี่มาแล้ว ไม่งั้นไม่รอดคิวตั้งชาร์จไปก่อน เผื่อจะโดนสักตัวแล้วหวดไปแล้วไม่โดนสักตัวอะไรวะโอเค perfect guard ไม่ได้ด้วย โอเคออกมาก่อนออกมาก่อน โอเคกระทืบ ยังจะโดนขันได้โอเค ตีบวกตีไปโอ้ย แล้วรุจิมาด้วยโอเค แล้วเรา perfect guard นะได้แล้ว อะไรวะ เราตายเละเทะเลยนะเกมนี้ โดนคิซารุฆ่าไป4ตัวแล้วโดนดึงธงอีก โอ้ยังไงนิกะมาไหม เขาสู้ไหมเนี่ย เขาจะสู้อยู่นะ เฮ้ย ยังไงสู้ไหมนิกะ ยังไงแค่ตั้งชาร์จแล้ว เราเคาน์เตอร์ไปแล้วเราหวดไปเน้นๆ 15,000 คิโลลงมา บรรยากาศแล้วเราซับไปเลย8,000โอ้เขากด skill 1ทันนะถ้ากด skill 1ไม่ทันแล้วก็ตายนะโอเคตีไปนี่เรียบร้อย <laughs> โอเคระยะตีเรายังกว้างอยู่นะแล้วก็นิกาเขาเป็นคนยักษ์ด้วยไอ้ จังหวะเมื่อกี้คือเราตีถึงแน่นอน โอเคเรามาดึงธง ขอให้เพื่อนดึงได้สักธง ดึงไม่ได้ด้วยตั้งชาร์จมา แล้วก็ เกือบชนะแล้ว โอเค เกมที่1ก็เจอคิซารุมากกว่านิกะของเราจะเจอนิกะ2ตัวเองอะไรวะ โอ้แล้วเกมนี้เราเจอนิกะ2ตัว อีกแล้วแต่ก็ยังดีนะที่เราไม่เจอคิซารุ โอเคพลังทีมเรา201,000นะ มีกราฟโบกี้คิซารุแล้วก็นิกะนะพลังเข้า192,000นิกะ2ตัวมีอะไรเนี่ยกันโฟแล้วก็เซโต้นะดูทรงเกมนี้เราน่าจะ ไหวชิวไหม ทีมเรามีกราฟด้วย แล้วก็มีคิซารุ แล้วเราแบบเอานิกะให้อยู่ไงโอเคเราก็มา ไม่น่าจะได้ดึงธงแรกนะเพื่อนเราน่าจะดึงธงโอเค ตามสเต็ป นิกะเราดึงธงแรก แล้วก็แปลงร่างคนยักษ์ แล้ว ไม่กลับร่างออกไปต่อยเลยแต่ไม่เป็นไรตั้งชาร์จมานิกะเข้ามาเลยเหรอวะเราหวดไปก่อนอุ้งไปเลย <laughs> ยังแรงเอานิกะไม่ตัวแล้วสับไป เอาตายแล้ว เอาเมื่อกี้ ไอ้ที่เราหัวตายไปมันไม่ใช่นิกะตัวที่มันกด skill 1มาหรอวะ น่าจะโดนตัวที่อยู่ข้างหลังนะโอเคเราก็ขึ้นมาเติมเกรดธงบนนะ ตัวโบกี้มันไม่มีเติมเกรด150นะก็ อาจจะเป็นข้อดี กับข้อเสีย ก็ว่าไปอย่างแต่ว่ามีเติมเกรดไม่ส่วนศัตรูนะ เฮ้ยเอ้า มีเติมเกรด เกิน 150% ด้วยเหรอ แต่ผมไม่ทันอ่านวะ โอเคเราดูแววโรเจอร์ก่อนนะโอเคโรเจอร์เข้ามา เราตั้งช้าเลยอยู่บนสะพานนี่โดน skill เรานะล็อกเป้าแล้วหวดไปโอเค เขาเด้งเลือด การตายเขาเด้งปะวะไม่รู้ดิ ลงมาตรงนี้ก่อนเราสับไปขวานสั้นไปหน่อย กันโฟเข้าไปนู่นเลย skill เข้าไปนู่นเลย <laughs> แต่ทีมเราเมื่อไหร่จะได้ธงวะเนี่ย มีนิกาทั้ง2-3ตัวทำไมยังไม่ได้ธงอีกวะ ฮะ อ้าวเลลี่เรายังไง เอากราฟตายไปแล้วเหรอ โอ้เรียบร้อยเลลี่เราแตกแล้วอ้าวแล้วนี่กล่าวมา เอาเคาน์เตอร์ไม่ได้ โอเคตั้งชาร์จมาเอาล็อกเป้ากันโฟแล้วหวดไปเรียบร้อยโอ้ ได้กันโฟซะด้วย วันนี้กาเขามาตรงนี้2ตัวเลยว่ะ ยังไง แล้วเราตอนนี้สับไปโอ้33,000อันนี้คือไม่ติดวูนะยังแรงเลย อะไรวะเนี่ย ไงเคาน์เตอร์ไหมเอากลับร่างเดิมเราตีตีไปตีไปตีไป มองไม่เห็น เราใหญ่จัดโอเคเขาน่าจะไปถงหน้าบ้านเรา โอเคแล้วก็เดินตาม นิ่งๆเรารอสับ skill 2ดูดิสับไป17,000กันตายเขาเด้ง แล้วเราตั้งชาร์จมา ตั้งชาร์จเน้นๆล็อกเป้าแล้วหวดไปเลยเรียบร้อย32,000อันนี้ยังไม่ติดบูนนะ ถ้าติดบูนนี่ ยังไงก็ตายแล้วเขามีการตายไง แล้วเมื่อไหร่นิกาเราจะได้ธงวะเนี่ย เห็นสู้อยู่นานแล้ว แต่เราก็ไม่มีธงเล่นไงโอเคเราช่วยเพื่อนหนึ่งธงแล้วกันนะ โคบี้หรอ ไปต่อแล้วอุ้ย โอเคเราล็อกเป้าเราสับไปเลย8,000ไม่ตายด้วย perfect guard มาตีไปโอเค อุตส่าห์รอให้อยู่เราหนึ่งธง เฮ้ยใครมาตั้งชาร์จโรเจอร์ล็อกเป้าล็อกเป้าเราหวดไปไม่ทันเคาน์เตอร์มาตีไปตีไป ตีไปโอเคหนึ่งธงหนึ่งธงหนึ่งธง เฮ้ยหมูตีแข็งโอ้เรียบร้อยเลยโอ้โห โอ้ไม่น่าจะชนะแหละโอเค เกมที่2ก็แพ้กันอีกแล้วนะ แต่ว่าเกมนี้เรายังทำอะไรได้หน่อยหนึ่งโอ้ยฝั่งเขาไม่มีคีซารุเลยล่ะ
A few moments later.
โอ้โหเราเกมนี้นี่หนักเลย เราเจอนิกะอยู่ตัวเดียวแต่ก็ยังดีนะเราเจอคิซารุตัวเดียวเหมือนกัน อะไรวะเนี่ย จะเอาตัวมาแก้นิกะ เจอตัวเดียวโอเคบางทีมเรา194,000นะ นิกะ2ตัวโบกี้แล้วก็ รุจิเขียวด้วย มันก็ตรง103,000นะ มีคู่ซัน ไคโด แล้วก็มีโซโรเอ็กด้วยแล้วก็นิกะตัวหนึ่งนะตรงแต่ทีมเราหนักกว่านะ มีรุจิแบบรุจิหมัดเขียวรุจิตัวสเต็ปอะ <laughs> อะไรวะ เกมนี้นี่น่าจะยับ เหมือนเดิม แต่ก็เกมสุดท้ายแล้วนะเกมนี้ เคตั้งชาร์จมานิกะเข้ามา เราหวดไปเลยเน้นๆเราก็สับต่อโอ้โห20,000โอ้เลือดเขาเกือบหมดหลอดตีไปโอเคแล้วเราตั้งเคาน์เตอร์ เดี๋ยวเราตีไปตีไป ตีไป โอเค ลงมาตีไปนิกะ มันไม่ตายก่อนวะ ตีไปเรียบร้อยนิกะโซโล่ตั้งชาร์จมาหวดไป มัน perfect dodge เคตีโอเคเคาน์เตอร์ได้ซีตีไปตีไม่เข้าโดน นี่คิสรุมาเจอโซโลอะไรวะ โซโลบุตันซะด้วยโอเคเกิดมาอีกทีหนึ่งนะแล้วทีมเราก็เสียตรงกลางไปเป็นที่เรียบร้อยบูโน่เข้ามา ตรงสองเราหลงมา เสร็จเราดีแบบนี้ เอาติดเราติดบูด้วย ไอ้เขาปักของเราสับหน้าไปโอ้35,000ตั้งชาร์จไปขอให้โดนสักตัวฝั่งนั้นหวดไปแล้วไป มันเป็นเรื่องอาคากับคิสรุที่มันไม่โดน skill ทั้งเคอร์อะไรวะเฮ้ย perfect guard ก่อนโอเค perfect guard ไม่ได้แต่ว่าโดน damage น้อยอยู่ โอเคเรา นิกะเขาเราจะลงล่าง โอเคเรา perfect guard เราตั้งชาร์จมาเลย ในนิกะเน้นๆเพื่อนโอเค เฮ้ยเมื่อกี้น่าจะ skill เข้าคู่ skill โดนคู่เลย เอานิกะยังไง มาไหม เอามาด้วย สับไป damage เข้าหนึ่งอะไรวะ perfect guard โอเค perfect guard ได้อยู่อ๋อตั้งชาร์จมาเอาแล้วเฮ้ย ติดสั้น อะไรวะเดี๋ยวตั้งชาร์จตี ไป โอเค ยังไง perfect guard ตี ไป ค่อยๆสับโอเค นิกะเขาแค่ดึงธงอย่างเดียวเมื่อกี้เขาน่าจะได้แล้วนะเพราะว่าเราไม่กันสถานะนะถ้าเลือดต่ำกว่า 50% เอาโซโลมายังไงตั้งชาร์จมาแล้วล็อกเป้า เราก็หวดไปเลยโอเคกันตายเขาเด้งละเรารอสับ เราสับไปเลยเขามี skill มาตา โอเค ล็อกเป้าโอเคนิการอให้อยู่นิการอโซโลให้อยู่ บูโน่ตีไป ตีไป โอเคตี บูโน่ โอเคเอาไปแล้วไปนู่นแล้ว โอเคเราก็ โดน slow อีก โดน debuff slow จาก skill หนึ่งโซโลนะโอเคเราเอ้ย คิสรุอ๋อล็อกเป้ามาแล้วเราหวดไปแล้วมัน skill ไอ้นี่แทงโอเคเรียบร้อย อย่างน้อยเกมสุดท้ายเราก็ชนะนะถึงจะเจอนิกะแค่ตัวเดียวก็เถอะ โอเคสำหรับคลิปในวันนี้ก็มีเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับคลิปในวันนี้นะสำหรับใครนะครับที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่อง Freezing Channel ให้ด้วยนะครับแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าเจอกัน